ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
Your love is like a studded leather headlock.
ถ้าเสียงเพลงแบบเดิมๆเป็นเรื่องซ้ำซากจำเจ
Your kiss, it could put creases in the road.
รายการเราขอนำพา ดนตรีนอกกระแส มาสร้างทางเลือกใหม่ให้กับคุณผู้ชม ท่วงทำนองที่สองหนุ่มเปล่งเสียงออกมา ไม่ว่าจะเสียงกลอง เบส percussion หรือแม้กระทั่งเสียงดนตรีสังเคราะห์ที่เกิดจากการกระทำด้วยปาก ล้วนถูกนิยามว่า beatbox
So I did.
กับการใช้อวัยวะสังเคราะห์เสียงดนตรี นาทีนี้คงไม่มีใครเกินสองหนุ่มกลุ่มนี้แล้วล่ะครับ Beatbox Duo คู่หูสร้างเสียงเพลง ถ้ามองกันแค่ภายนอก ไม่ว่าจะสรีระ เสื้อผ้า หน้า ผม ทั้งคู่ต่างพาเหรดกันมาคนละแนวเลย ส่วนเรื่องของ beatbox ก็เช่นเดียวกัน ทั้งคู่ต่างถนัดกันคนละแบบ แต่ว่าความต่างกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้สองคนคลิกกันซะอย่างนั้น เพราะทั้งคู่ต่างมาเติมเต็มช่องว่างซึ่งกันและกัน ว่าแต่วาเนี่ย แนวไหนกันล่ะครับเนี่ย
เสียงที่หนึ่งเสียงกลองกระเดื่อง เสียงที่สองเสียง snare เสียงที่สาม rimshot เสียงที่สี่เสียงเบส ทั้งหมดนี้ผมจะไม่เล่นรวมกันเป็นสไตล์ของผมเอง นี่แหละสไตล์ของผมสไตล์หนักแน่น
เอ้า แล้วมาร์กล่ะ ยังไง
สำหรับเครื่องดนตรีของผมนั้นก็จะไม่ต่างจากวามากนะครับผม แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ความเร็ว ความแรง และก็จังหวะนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังกันดูครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆก่อน สไตล์ของผมคือสไตล์ fast flow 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 flow
เมื่อความหนักหน่วงของวามารวมตัวเข้ากับความลื่นไหลของมัก ความสนุกสนานครื้นเครงก็พร้อมบรรเลงแด่มิตรรักแฟนเพลง ว่ากันว่า จุดเด่นของทั้งคู่ คือการดึงเอาความน่าสนใจของเพลงออกมา เรียงร้อยในทำนอง beatbox อาจจะมีเนื้อร้องบ้าง ไม่มีเนื้อร้องบ้าง นั่นก็ขึ้นอยู่กับไอเดียการ mix and match ในแต่ละเพลงครับ แต่เอ๊ะชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่าทำไมวัยรุ่นสองคนถึงหันมาเล่น beatbox ได้ล่ะครับ
ตอนแรกเริ่มเลยนะครับผมเมื่อสมัยตอนม.ต้นผมเห็นเพื่อนที่โรงเรียนเขาเล่นมาแล้วก็เลยถามเขาว่าเอ้ยเฮ้ยเล่นอะไรอ่ะแบบเขาเล่นแบบ ก็ไม่ค่อยแบบว่าแน่นเท่าไหร่ไม่เป็นจังหวะเท่าไหร่แต่เราก็เฮ้ยเออพอแบบเราจินตนาการจริงมันแบบเออมันใช่ดีตอนตั้งแต่นั้นก็เลยแบบว่าเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเล่นมาแล้วว่า
ของว่าก็เกิดจากการดูคลิปไปเรื่อยเปื่อยครับ แล้วก็ไปเจอลิงก์เปิดขึ้นมาดู ก็เลยเกิดประทับใจชอบว่าเอ้ยมนุษย์คนหนึ่งมันทำเสียงอะไรได้ขนาดนี้ ก็เลยลองฝึกดู
สำหรับอุปกรณ์ของพวกผมที่ใช้ beatbox
ก็ไม่ได้มีอะไรมาก
มีเพียงแต่
ไมโครโฟน
ไมโครโฟน
ในเมื่อน้องเขาออกตัวแรงมาสักขนาดนี้ ทีมงานเลยขอเช็คของด้วยโจทย์ต่อไปนี้ครับ กับการเชื่อมโยงเพลงไทยให้เข้ากันกับ beatbox งั้นเพลงแรก ขอเป็นขวัญใจวัยโจทางฝั่งอโศก
คำง่ายๆจากความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา
แม่
คำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายแต่เธอรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่าว่ามีใครเขาทุกข์ทนเพียงเพราะคำคน
ทั้งคำร้องและทำนอง ก็ชัดเจนว่า นี่คือเพลงยาพิษของ Body Slam
ร้อนแรง
เปลี่ยนเป็นเพลงติดหูเด็กเที่ยวดูบ้าง ดูโอคู่นี้จะว่ายังไง
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักใครมีเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีๆสองสามทีก็ถึงที่เฮเฮเยเยเย
แล้วก็ได้โยกย้ายกันไปครับงานนี้ ต่อด้วยตำนานเพลงเพื่อชีวิตวงนี้ เอาเป็นว่าถ้าน้าแอดได้ฟังเพลงนี้ น่าจะแอบยิ้มมุมปากบ้างล่ะครับใช่ไหมครับพี่น้อง
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพระพรำช่ำเย็นในยุทธภูมิสงคราม มีนายจันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกพึ่งทวงถามหาความเป็นไทย
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ
เพลงรักไม่มีเห็นทีจะไม่ได
เราโอบกอดกันและมอง้ไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
ส่วนเพลงนี้เดากันดูครับว่าเป็นเพลงอะไร น่าจะติดหูเป็นที่สุด กับเพลงรักเพลงนี้ แล้วยกระดับความเจ๋งแบบโกอินเตอร์ด้วยเพลงแดนซ์สุดฮิต
One,
2 เพลงรวด
one, one, two, three, four.
Tonight, I will love, love you tonight. Give me everything tonight. For all we know, I may not get tomorrow. Let's do it tonight.
ฟังแล้วต้องบอกว่าเนียนกว่านี้มีอีกหรือเปล่า ถ้าไม่จัดเพลงนี้เห็นทีจะตกรถไฟ ตกเทรนครับ
오빤 강남스타일.
Like a G6. Like a G6.
เรียกว่าเก็บทุกเม็ดบีทได้เนียนกิ๊ก ไม่ว่าจะทุ้ม กลาง แหลม ทั้งคู่ก็ไม่มีตกหล่นในรายละเอียด ยิ่งฟัง ยิ่งทำให้เราแอบคิดไปว่า นี่มันเสียงคนหรือเสียงเครื่องดนตรีกันแน่นะ
오빤 강남스타일.
เทคนิคส่วนตัวของผมแล้วคือการฟังเยอะๆครับพอฟังเยอะๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเหมือนกับแบบจดจำพอจดจำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เอามา adapt อีกทีหนึ่งเพื่อที่เราจะทำเป็นจังหวะของเราเองแล้วก็เริ่มเข้าสู่สไตล์ของเราเองครับผมและส่วนของว่า
ของวาก็จะเป็นการ ดูซ้ำๆดูย้ำๆคือตรงไหนที่เราชอบเราก็จะดูจากจุดนั้นคือเป็นการหมกมุ่น ดูไปดูซ้ำไปซ้ำไปแล้วเราฝึกตามไม่นานก็ได้
ความสุขสนุกที่คลุกเคล้าไปด้วยเสียงเพลงยังมีต่อนะครับกับการร้อยเรียงจังหวะ dubstep ที่จัดเป็นโลโก้ของทั้งคู่ให้เข้ากันกับเพลงที่คุ้นหู
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
พอจะร้องออกกันบ้างหรือยังครับ
ไปกับพี่แล้วสบาย อยู่พี่พอไปกินตับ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  ตับตับตับดอบเสร็จ
ปิดท้ายด้วยเพลงที่ไกลตัวสองหนุ่มคู่นี้เอามากๆแต่ถึงจะไกลยังไง มิตรภาพของเสียงเพลงก็เรียงร้อยให้ทั้งคู่จูนกับเพลงนี้จนได้
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
Dubstep Remix
คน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 บ้านบ้านบ้านเดียวกัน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 
สิ่งที่ผมคาดหวังมากที่สุดเลยใน beatbox ก็คือในประเทศไทยของเราครับอยากให้คนไทยเนี่ยรู้จัก beatbox ถึงแก่นแท้จริงครับผม แล้วของว่า
ของวาก็คือ อยากไประดับโลกก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่การที่ทำให้คนไทยยอมรับได้ และเขาเปิดโอกาสฟังอยากให้เขาได้เปิดโอกาสลองฟังดูจะได้รู้ว่า beatbox มันมีเสน่ห์
ถึงนาทีนี้ต้องจัดคำว่าเจ๋งยกกำลังสองเป็นของกำนันให้ทั้งคู่แล้วล่ะครับกับการสังเคราะห์เสียงดนตรีด้วยปากของสองหนุ่มกลุ่มนี้ Beatbox Duo คู่หูสร้างเสียงเพลง กระบี่มือหนึ่ง